ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของค่าย TVS แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศอินเดีย ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัว รุ่น Apache
Precision on the track begins with precision off the track.
RR 310 ที่อินโดนีเซียอย่าง เป็นทางการ
To craft the ultimate racing machine
วันที่ 18 พฤษภาคม พศ
takes technology that is unparalleled.
2561 ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวครั้งแรกที่อินเดีย
The Apache RR310 is crafted in a state-of-the-art facility.
วันที่ 6 ธันวาคม ปลายปีที่แล้วก็คือพศ 2560 ที่ผ่านมา
No compromises and no shortcuts.
การเปิดตัวครั้งนี้ของ TVS นั้นได้สร้างความฮือฮาไปทั่วเอเชีย เพราะว่าการเปิดตัวต้นแบบครั้งแรก concept bike รุ่น Akula 310 นั้น
Every element of the racing machine is meticulously manufactured and assembled.
สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ ในหลายประเทศเพราะว่ามันมีดีไซน์ที่สวยงาม
There's no room for flaws.
ล้ำสมัย โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ 1 สูบ 312 ซีซีของ BMW รุ่น G310R
The margin of error in the plant is the same as on the racetrack.
หลายคนก็เลยคาดว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดมาสู่
Zero.
BMW
The elements of the racer
S310RR มีคำถามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
are pieced together
ว่า
by highly skilled engineers
BMW จะเปิดตัวเมื่อไหร่
using the latest technology.
กับเจ้า S310RR คันนี้ ตอบอีกครั้งหนึ่งครับว่านี่คือ
The RR310 is inspected through every step of the manufacturing process
โปรเจกต์ของ TVS เพียงค่ายเดียวนะ ครับ BMW นั้นไม่ได้มีโปรเจกต์ตัวนี้แต่อย่างใด
to ensure it meets the high standards required on the track.
เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่เฝ้ารอคอย BMW เปิดตัวรุ่นนี้บอกเลยครับว่า ผิดหวังอย่างแน่นอน
The end result?
ซึ่งก็มีหลายท่านนะครับสอบถาม
A precision-crafted racer.
เข้ามาว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ ค่าย TVS จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา
Apart from rigorous track testing, the RR310 is subjected to grueling mechanical testing and accurate tuning.
ต้องตอบอย่างนี้ ครับว่า ขณะนี้ที่อินโดนีเซียนั้น TVS มีปัญหาเกิด ขึ้นมากมาย ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ตัวเลข การขายทำได้เพียงน้อย
The toughest ice conditions are simulated
นิด รวมถึงนักธุรกิจคนไทย ยังไม่มีใครกล้าเสี่ยงนำเจ้า TVS เข้าสู่ตลาดเมืองไทยในขณะนี้
to ensure the bike is track ready.
อย่างไรก็ดี ถ้ามีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่า TVS จะบุกตลาดเมืองไทย
From the manufacturing line to the finish line,
ผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบ ทันทีครับ รายละเอียดต่างๆของเจ้า
the RR310 is crafted to dominate.
Apache คันนี้จะมีอะไรบ้าง โอกาสหน้าเราจะมาวิเคราะห์กันต่อไปครับ
TVS Apache RR310, pure racecraft.